ตัวนี้ซื้อมังกรยกเนาะ
ครับมังกรหยกครับ
มังกรยกเพิ่นเป็นอ่าควายสายใดครับตัวนี้
สายเงินอุทัยครับเพิ่นเป็นลูกสุดยอดมังกรฟ้าครับเป็นหลานเงินอุทัยค้รับ
โอ เป็นลูกสุดยอดมังกรฟ้า
ครับ
ตัวนี้ถอดแบบพอมาเลยนะครับเนาะ
ครับ
จุดเด่นเลยตัวนี้เป็นยังไงครับ
ตัวนี้ผมว่ามันกะใหญ่ยาวสูงดีครับหางกะยาว
ครับ
ครับลำตัวยาวครับ
จุดเด่นเพิ่นเลยนะ
อัตลักษณ์ครับอัตลักษณ์กับควายไทยครับ
ครับเนี่ยครับหางยาวนะครับลำโตนี่ยาวเด่นเลย
ครับหางยาว ลำตัวยาว
โตแม่เพิ่นนี่ชื่อว่าจังไดครับ
ซื้อพ่อชมพู่ครับ
พลอยชมพู
ครับ
ครับผมตัวนี้เพิ่นเป็นจังไดครับพลอยชมพูเพิ่นเป็นสายใดครับ
โอ้เดี๋ยวนี้อันอันโอ้เพิ่นเป็นลูกกันปานซีพี่บ่ครับ
ครับ
เป็นลูกปานซีพี่เอาเอาที่แท้ๆเนาะครับที่ผมฮู้ควายตัวนี้ผมฮู้แต่ว่าเป็นควายในห้อยร้อยล้านแต่ที่แรกๆเลยครับ
<laughs> ถาม ครับ
ที่ผมฮู้จักผมก็เลยอยากได้ไหมครับอยากได้ต่อไปต่อมาผมฮู้จักว่าอยู่นำมันเสียเพิ่นผมเลยขอแบ่งเพิ่นเพิ่นให้มาผมว่าเป็นควายในห้อยตัวเก่าตัวเก่งๆเพิ่นตะกี้ผมเลยเก็บไปเลยไหมครับ
ครับ ครับตัวนี้คือน้องพลอยชมพู่นะครับสมัยอยู่กับผมนะครับก็ไปประกวดตอนฟันน้ำนมนะครับได้แชมป์ยูอุดรตัวนี้นะครับก็ได้ขายไปนะครับจนสุดท้ายพี่กรุงได้เก็บมาไว้เป็นแม่พันธุ์
ครับ ครับ ครับ
เก็บมาไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับตอนนี้ใหญ่แห้งครับพี่น้องสูงประมาณเท่าไหร่ครับพี่กรุง
สิร้อยห้าสิบสามห้าสิบสี่นี่แหละครับ
ประมาณร้อยห้าสิบสามห้าสิบสี่
ครับ
แต่ว่าอ่างใหญ่
อ่างไงครับ
ครับกับลูกเพิ่นนะครับ
กับลูกลูกเพิ่นเป็นลูกชายลุงเพชรครับ
นี่คือลูกลุงเพชรผสมเทียม
ครับลุงเพชรผสมเทียม
นะครับผสมเทียมนะครับเกิดขึ้นมาได้จักเดือนแล้วครับตอนนี้
เดี๋ยวนี้สิบเอ็ดเดือนแล้วครับ
สิบเอ็ดเดือนเกิดแสดงว่าเขาเกิดเดือนพฤศจิกาเนาะ
ครับ ครับ
ตัวนี้นะครับลูกไส้ลุงเพชรนี่ครับเบิ้งข้างขางอู้ยงามกว่างามเบิ้งไล่ใดก็งามนะครับ
จับไปเนี่ย
โอ
ห้อง้ด้วยอยากได้
ยโครงสร้างใหญ่นะครับสิบเอ็ดเดือนเพิ่นสูงประมาณเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
เดี๋ยวนี้อายุร้อยประมาณสามสิบสี่สามสิบห้าครับ
ประมาณร้อยสามสิบสี่สามสิบห้า
ครับ
โอ้ยพี่น้องมาหุ่มมาตอบหลายพอครับจังสิ
หลายอยู่ครับ
<laughs> ตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับพี่กรุงครับ
ตัวนี้ชื่อว่าเพชรพญาครับ
เพชรพญา
ครับ
เพื่อนเป็นสายอะไรครับตัวนี้
เอ่อเป็นลูกเบิ่มพันล้านครับเป็นลูกสาวเมขลาครับ
โอ้เป็นลูกสาวเมขลา
ครับ
เมขลาก็เป็นลูกแก้วฟ้านะครับเมขลาก็เมื่อก่อนก็อยู่กับผมเนาะ
ลูกแก้วฟ้า ครับเมื่อก่อนว่าหูว่าอันน้ำในหอยแล้วครับผมเลยอยากเก็บอนุรักษ์ไว้นะครับ
ก็ ครับเมื่อก่อนก็ไปผสมจริงกับเบิ่มพันล้านอยู่กับทนายเยี่ยมนะครับเมื่อก่อนเบิ่มพันล้านอยู่ขอนแก่น
ครับ
นะครับผมไปผสมจริงชื่อว่าไงครับตัวนี้
ตัวนี้ซื้อเพชรพันล้านครับ
เพชรพันล้าน
ครับ
กับน่าจะเป็นลูกเบิ่มพันล้าน
ครับลูกเบิ่มพันล้าน
<laughs>
แม่เพิ่นเป็นสายเพชรอุดรกับปานสุรินทร์ครับ
โอ้ย เต็มดีขนาดครับตัวนี้เพิ่นท้องจักเดือนแล้วครับ
ครับ ตัวนี้ท้องได้ ห้าเดือนแล้วครับ
ห้าเดือน
ครับ
ท้องพ่อใดครับ
มังกรหยกครับ
มังกรหยกพ่อพันธุ์เฮาเนาะ
ครับ
ชื่อว่าไงครับตัวนี้
ตัวนี้ซื้อ หยกครับ
น้องหยก
ครับ
น้องหยกแต่ว่าเป็นสีเผือกนะครับพี่น้อง
ครับเป็นสีเผือกเป็นลูกยอดเพชรครับ
ลูกยอดเพชร
ครับละเอียดฟาร์มนะครับ
ครับยอดเพชรเพิ่นเป็นลูกผู้ใดครับ
ยอดเพชรเป็นลูกสุดยอดมังกรฟ้าครับ
เป็นลูกสุดยอดที่กัน
ครับ
อืมสายเงินอุทัย
สายเงินอุทัยครับ
ครับ ยาควายยาวัวตาพระรามช่วยบำรุงร่างกายช่วยเจริญอาหารยาปรัสน้ำนมตาพระรามช่วยเสริมสร้างน้ำนมแม่วัวแม่ควายยาบำรุงครรภ์ตาพระรามช่วยบำรุงลูกวัวลูกควายในท้องเซฟฟาร์มสเปรย์ม่วงฉีดพ่นบาดแผลวัวควายหายรวดเร็วทันใจ สวัสดีพี่น้องคนรักควายนะครับวันนี้ได้หอยละลานนะครับอยู่ที่อำเภอเสลภูมินะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เขามาเบิ่งควายงามของพี่กุงนะครับพี่กุงสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับผมพี่กุงแนะนำตัวนะครับ
ครับผมชื่อกรุงศักดิ์ศรีจันทร์นะครับชื่อเรียนชื่อกรุงนะครับอยู่บ้านโนนเกษตรตำบลโพธิ์ทองอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับผม
ชื่อฟาร์มกับบ้านเกษตรเจริญทรัพย์ควายไทยครับ
ครับผม อยู่นี่เป็นฟาร์มควายนะครับควายทั้งหมดจักตัวครับตอนนี้
น้ำผมมีอยู่อยู่คอกน้ำผมนี่มีหาแล้วเอาไปไว้ ทงอีกสามสี่ตัวครับ
ครับ
แล้วก็เป็นควายเลี้ยงบ้านๆอีกสิบกว่าตัวครับ
ครับก็คือมีทุกเกรด
มีสเกตครับ
เลี้ยงแบบ ควายพื้นบ้านหรือควายทั่วไปเฮ้า
ครับเพื่อนบ้านก็มี ครับ
ควายพัฒนาแล้วก็ควายงาม
ครับ
ครับมีทุกเกรดนะครับอยู่นี่นะครับ
ครับ
ถือว่าพี่กุงเฮ็ดควายมาโดดเนาะ
ก็
ประมาณจักปีแล้วครับ
ผมผมเลี้ยงแต่บ่ได้เดินสนามแต่ก่อนนี่ก็ประมาณเป็นยี่สิบปีแล้วล่ะครับ
ครับเลี้ยงมาได้เป็นบ่าวเลย
ครับแต่เป็นบ่าวครับ
ครับผมจะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายปกติ
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแต่ก่อนผมมีพ่อพันธุ์สายเพชรอุดรไหมครับ
อืม
ซื้อราชันแต่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมขายไปแล้วครับ
ครับผม
แต่มันก็มาได้มังกรยกมังกรยกเลี้ยงไปเดินสนามน้ำมู <laughs> ก็เจ้าครับ
ครับ ตัวนี้ซื้อมังกรยกเนาะ
ครับมังกรยกครับ
มังกรยกเพิ่นเป็นอ่าควายสายใดครับตัวนี้
สายเงินอุทัยครับเพิ่นเป็นลูกสุดยอดมังกรฟ้าครับเป็นหลานเงินอุทัยค้รับ
โอ เป็นลูกสุดยอดมังกรฟ้า
ครับ
ครับผมสุดยอดตอนนี้อยู่กับท่านสส
สสชูวิทย์ครับ
ชูวิทย์นะครับ กะตัวนั้น ถือว่าก็เป็นควายควายงามควายใหญ่อีกตัวหนึ่ง
ครับ
ตัวนี้ถอดแบบพอมาเลยนะครับเนาะ
ครับ
จุดเด่นเลยตัวนี้เป็นยังไงครับ
ตัวนี้ผมว่ามันก็ใหญ่ยาวสูงดีครับหางก็ยาว
ครับ
ครับลำตัวยาว ครับ
จุดเด่นเพิ่นเลยเนาะ
อัตลักษณ์ครับ อัตลักษณ์กับควายไทยครับ
ครับเนี่ยครับหางยาวนะครับลำตัวนี่ยาวเด่นเลย
ครับหางยาว ลำตัวยาวครับ
ครับ เพิ่นได้จักปีแล้วครับ
สามปีกว่าใกล้สี่สี่ปีแล้วล่ะครับ
สามปีปลายๆ
ครับฟันแถ่สองคู่ครับ
นะครับ ฟันสองคู
ครับ
เคยเอาไปประกวดไปสนามกับพี่น้องเขาบ่ครับ
เคยตอนฟันน้ำนมสูงเกินร้อยสี่สิบครับ
อืม
กลับไปแข่งอยู่รองคำเพิ่นก็ได้ที่สาม
ฟันน้ำนมทั่วไป
ครับ
ในที่สาม
ครับ
ปีที่แล้วบ่ครับ
แล้ว เอ่อ
ปีก่อนนี่บ่
บ่ครับแต่ตอนเพิ่นฟันน้ำนมซีเนียร์ไหมครับสูงเกินร้อยสี่สิบ
โอ้ ครับผม
แล้วก็ไปแข่งฟันแท้คู่หนึ่งนี่แม่นผมได้ที่ที่สี่บ่ครับ
ครับ
สารคามครับ
ก็คือว่าได้เข้าสนามก็มี
ครับ
รางวัลกลับบ้าน
ครับมีรางวัลกลับบ้านด้วยครับ
ครับผมแล้วตอนนี้เปิดผสมแล้วเนาะ
เปิดผสมแล้วครับ
ครับผมพี่กรุงเปิดผสมยังไงครับตัวนี้
เออเขาจะเอาตัวเมียมาครับสามพันบาทครับ
ครับ สามพันเข็นตัวเมียมา
ครับ เช่นตัวเมียมาครับ
ประกันให้ยักรอบครับตัวนี้
ให้สามเทียครับ
ให้สามเทือ
ครับ
ครับผมผลงานเพิ่นออกมา
ออกมาแล้วครับส่วนหลายสิได้แต่ตัวแม่ครับก็สูงใหญ่ยาวดีครับ
จักสุดเลยครับ โอ้ เป็นเป็นชุดแรกที่เขาผสมไว้บ่ครับ
ผลงานเพิ่น ครับเป็น
ประมาณจักเดือนแล้วครับลูกเพิ่นชุดแรกๆที่ออก่มา
เอ อโตโตตัวแรกเลยก็สิอยู่ประมาณเจ็ดแปดเดือนแล้วล่ะครับ
อืมกำลังสิเศร้านม
แต่ว่าช่วงนั้นผมบ่ค่อยได้ผสมไหมครับผมค่าเดินสนาม
<laughs> ครับ
ครับแต่ว่าหลังๆมานี่ออกมาหลายๆอยู่นี่ก็ประมาณได้สามเดือนสองเดือนสามเดือนนี่ครับหลายอยู่ครับก็มีหลายตัว
เห็นออกมาแรกๆกับฮอดประมาณหกเจ็ดเดือน
ครับตัวแรกเลยครับตัวแรกเกิดเลย
ลูกเพิ่น จุดเด่นเป็นยังไงครับลูกเพิ่น
โอ้ให้ลูกดีอยู่ครับใหญ่ยาวสูงคือพอนี่แหละครับ
สูงใหญ่ยาว
ครับแต่ว่าหันสิได้แต่ตัวแม่หลายก็ตัวผู้ครับส่วนหลาย
ครับเปอร์เซ็นต์ตัวเมียยังหลายกว่า
ครับ มีแต่ตัวแม่
ครับเราไอ้ลูกเพิ่นที่ออกมาจากแม่ทั่วไปก็คือแม่บานๆเฮา
แม่บ้านๆครับ
อืมแต่ก็สูงดี
แต่ว่า สูงดีครับใหญ่ยาวดีครับ
ครับ
เอ่อตัวนึงอยู่บ้านสังแต่แม่ก็สิประมาณร้อยสามสิบกว่านี่ครับเพิ่นสิเอาไปประกวดร้อยเอ็ดอยู่ครับลูกเพิ่น
โอ้งานไอ้ที่แม่พันธุ์ส่งลูก
ครับแม่พันธุ์ทรงลูกครับ
อืม
เพิ่นสิเอาแม่ลูกไปแม่ลูกมันดีอยู่ครับ
ถือว่าเพิ่นก็ส่งลูกเก่งนะครับ
ครับทรงลูกเก่งอยู่ครับ
สุดยอดมังกรฟ้าเป็นลูกเงินอุทัย
ครับ
เราสายแม่เพิ่นเป็นสายใดครับ
สายแม่เพิ่นนี่ตอนผมไปซื้อผมถามเพิ่นนี่เพิ่นว่ามันเป็นควายไทยใหญ่ไหมครับเพิ่นเอาไปแบ่งผสมควายเผือกอยู่ขอนแก่นครับที่ว่ามันได้รางวัลชนะเลิศมาเขาเจ้าเลือกไปผสมแล้วออกมาเป็นแม่ตัวนี้ไหมครับ
อืม ครับแม่เพิ่นดำหรือหรือเป็นเผือก
เผือกครับเป็นแม่เผือกครับเราใส่สุดยอดมังกรฟ้าเป็นมังกรหยก
อืม แสดงว่าพ่อเพิ่นนั่นโตเผือกนั่นก็เป็นควายดังอยู่แต่เพิ่นบ่จัก
อันผมนี่ผมผมถามเขาเจ้าอยู่เขาเจ้าว่าผมจำบ่ได้ไหมครับมันมันโดนแล้วผู้เฒ่าไหมครับ
อืมมันโดนแล้ว ครับ
เขาเจ้ามากนะแม่เขาเจ้าเรียกเอาไปผสม
ครับ
เออหูแต่ว่าพอมันประกวดอยู่ขอนแก่นเขาเจ้าไปงานประกวดแล้วครับว่ามัน
อืม ครับ
ชนะเลิศเขาเจ้ามากเขาเจ้าเลยเข็นตัวเมียไปผสมนะครับแล้วก็ได้เป็นแม่มังกรหยกนี่แหละครับ
อื ม ครับจะเปิดผสมเรานำเชื่อพี่กรุงเดลีดป่ะครับ
ยังบ่ทันได้รีดอยู่ครับผมว่าให้อายุหลายกว่านี้จักหน่อยผมก็สิรีดอยู่ครับ
ครับแต่ว่าเป็นควายทรงลูกเก่งนะครับลำโตยาวเลยตัวนี้
ครับ ครับ
จุดเด่นแห้งนะครับลำโตยาวสูงประมาณเท่าไหร่ครับตอนนี้
ตัวนี้ผมกับบ่ได้วัดโดนแล้วไหมครับนายฮ้อย
ครับ
ผมวัดแต่ตอน ช่วงไปประกวดน่ะมันช่วงฟันน้ำนมซีเนียร์มันร้อยหกสิบกว่าแล้วครับ
แต่กระถ่วมพี่กรุงแล้วล่ะตอนนี้
ครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็ว่าพวกหมู่มาวัดก็ว่าร้อยเจ็ดสิบ
ครับ
ครับร้อยเจ็ดสิบหน่อยๆ
อืม นี่ครับพี่น้องควายหนุ่มยังยังหนุ่มๆอยู่นะครับสามปีปลายๆนะครับยังไม่เต็มสี่ปี
ครับ
ถือว่าเป็นควายอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าใช้นะครับเป็นควายพันธุกรรมดี
กับใครเพิ่นตรงดีไหมครับ
สูงใหญ่ยาว
<laughs> ผมมาก
ทางท้ายนะครับเบิ่งทางท้ายพี่กรุงบอกไข่งามนะครับโอ้งามอีหลีครับพี่น้องเสมอกันเป๊ะโลด
ครับ
นี่ครับไข่เพิ่นอืมจะฝากติดตามเนาะถ้าพี่น้องสนใจอยากผสมหรืออยากเข้ามาเยี่ยมชมอ่าอยู่บ้านนี่ยังครับ
บ้านโนนเกษตรครับ
บ้านโนนเกษตร
ตำบลโพธิ์ทองอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับพี่กรุงฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด หนึ่ง สอง แปด สี่ ศูนย์ครับ
ครับผมเดี๋ยวจะพาชมแม่พันธุ์ใส่ยักษ์
ครับ ใส่ยักษ์ <laughs> ครับ
มีควายดอนยักษ์ควายดอนใหญ่
ครับ
นะครับตัวหนึ่งที่สีนำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งกัน
ครับ
นะครับผมครับผมพี่กรุงเอาแม่พันธุ์ควายเผือกนะครับใส่ยักษ์เลยตัวนี้
ครับ ครับ
พร้อมลูกไส้เนาะ
ครับ
ออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับตัวนี้ว่าเด็ดทั้งแม่ทั้งลูก
ครับ
เด็ดทั้งแม่ทั้งลูกนะครับตัวแม่เพิ่นนี่ชื่อว่าจังไดครับ
ซื้อพ่อชมพู่ครับ
พลอยชมพู
ครับ
ครับผมตัวนี้เพิ่นเป็นจังไดครับพลอยชมพูเพิ่นเป็นสายใดครับ
โอ้เดี๋ยวนี้อันอันโอ้เพิ่นเป็นลูกกันปานซีพี่บ่ครับ
ครับ
<laughs> เป็นลูกปานซีพี่เอาเอาที่แท้ๆเนาะครับที่ผมฮู้กล้วยตัวนี้ผมฮู้แต่ว่าเป็นกล้วยในห้อยร้อยล้านแต่ที่แรกๆเลยครับ
<laughs> ถาม ครับ
ที่ผมฮู้จักผมก็เลยอยากได้ไหมครับอยากได้ต่อไปต่อมาผมฮู้จักว่าอยู่นำมันเสียเพิ่นผมเลยขอแบ่งเพิ่นเพิ่นให้มาผมว่าเป็นกล้วยในห้อยตัวเก่าตัวเก่งๆเพิ่นตะกี้ผมเลยเก็บไว้เลยไหมครับ
ครับ ครับตัวนี้คือน้องพลอยชมพู่นะครับ
ครับ
สมัยอยู่กับผมนะครับก็ไปประกวดตอนฟันน้ำนมนะครับได้แชมป์อยู่อุดรตัวนี้นะครับก็ได้ขายไปนะครับจนสุดท้ายพี่กรุงได้เก็บมาไว้เป็นแม่พันธุ์
ครับ ครับ
เก็บมาไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับตอนนี้ใหญ่แห้งครับพี่น้องสูงประมาณเท่าไหร่ครับพี่กรุง
อาจสิร้อยห้าสิบสามห้าสิบสี่นี่แหละครับ
ประมาณร้อยห้าสิบสามห้าสิบสี่แต่ว่าอ่างใหญ่
ครับ อ้างไงครับ
ครับกับลูกเพิ่นนะครับ
กับลูกลูกเพิ่นเป็นลูกชายลุงเพชรครับ
นี่คือลูกลุงเพชรผสมเทียม
ครับลุงเพชรผสมเทียม
นะครับผสมเทียมนะครับเกิดขึ้นมาได้จักเดือนแล้วครับตอนนี้
เดี๋ยวนี้สิบเอ็ดเดือนแล้วครับ
สิบเอ็ดเดือนเกิดแสดงว่าเขาเกิดเดือนพฤศจิกาเนาะ
ครับ ครับ
พฤศจิกาก็จะครบปีนะครับ
ครับ
โอ้ยลูกลุงเพชรเผือกนะครับพี่น้องเขาก็เคยเห็นโตมันเด่นๆนี่ครับผมก็ว่าอีกตัวนึงแหละครับตัวนี้
ครับแต่ตอนผมมาใหม่ๆผมก็เอาไปประกวดอยู่สารคามก็ได้ที่หนึ่งอยู่ครับไปกับลูกลูก
ตัวใดครับพ่อชมพู่ป่ะครับ
ครับลูกได้สองเดือนครับสองเดือนกว่าไปประกวดสารคาม
ครับ อืม ครับ
ก็ได้
โอ้ยจุดเด่นลูกเพิ่นเป็นยังไงครับ
ถ้วยรางวัลมา ครับ
ลูกลุงเพชรตัวนี้จุดเด่นเป็นยังไงครับ
จุดเด่นตัวนี้ผมว่ากระดูก แข้งขาใหญ่ครับกระดูกใหญ่ครับ
แข้งขาใหญ่หน้าเขาใหญ่
แล้วก็เนื้อ เนื้อหนังหนาครับตัวนี้ได้แม่ครับเนื้อหนังได้แม่ก็โครงสร้างได้พอไหมครับ
ครับ ครับมารวมเลย
ครับมารวมเลยครับ
เดี๋ยวน้องดึงดึงมาทางนี้ขวางให้เพิ่น
จุดดึงพวงมัน
พี่น้องเบิ่ง ลำโตเพิ่น ตัวนี้นะครับลูกชายรุ่งเพชรนี่ครับเบิ่งทางข้างอู้ยงามกว่า งามเบิ่งลายใดก็งามนะครับ
จับไปแน่นๆด้วยอยากได้อยาก
โอ้ยโครงสร้างใหญ่นะครับ สิบเอ็ดเดือนเพิ่นสูงประมาณเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
เดี๋ยวนี้อายุร้อยประมาณสามสิบสี่ สามสิบห้าครับ
ประมาณร้อยสามสิบสี่ สามสิบห้า
ครับ
โอ้ยพี่น้องมาหุ่มมาตอบหลายพอครับจังสิ <laughs>
หลายอยู่ครับ ครับ
พี่กรุงได้เปิดแบงบ่ขัดจังพี่น้องเขามัก
เอ่อเดี๋ยวนี้ผมยังบ่ทันได้เปิดอยู่ครับตัวนี้ผมว่าให้มันใหญ่ก่อนไหมครับในหอยมันยังน้อยอยู่
บ่ทันได้อยากขาย <laughs> อยากเบิ่งก่อนติ
ครับให้มันให้มันใหญ่ใหญ่กว่านี้ซะก่อนครับ
ครับ โอ้ย
เพราะว่าเพิ่นกับห้องก็เอาออกเนาะผมสนเข้าไหมครับมันสิห้องหาแม่แหละครับ
ครับโอ้ผมว่าคลิปเขาออกไปพี่น้องสิบ่มาเบิ่งหลายอยู่ว่าพี่กรุง จิตใจแข็งได้บ่น้อบัดนี้ โอ้งามนะครับเดี๋ยวจูงลูกเพิ่นไปทางหลังก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวเบิ่งแม่เพิ่นนะครับ
หยุดจุงไปพุ่นหยุด จุงว่ามานี่
นี่นะครับเบิ่งไล่ขางครับบัดนี้โอ้ย ใหญ่แห้งครับใหญ่แห้ง
ได้ค่ะ
พลอยชมพู่
คอยยืนอีลายืน ยืนงาม คอยคอย
โอ้เต็มชั่วโมงนะครับเนาะ เพิ่นท้องไปครับตอนนี้
ท้องแล้วครับท้องกับมังกรหยกครับ
ท้องมังกรหยก
ครับ
ท้องจักเดือนแล้วครับ
ได้เจ็ดเดือนแล้วครับ
โอ
เจ็ดเดือนกว่าแล้ว
้ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ครับใกล้แล้ว
เจ็ดเดือนกลัว
ครับ
เติมความสูงของมังกรหยกเข้าไปเนาะ
ครับ
นี่ครับเพิ่นก็สูงอยู่แล้วครับเพิ่น โอ้
หันอ่างกันเลย
สูงโต
นี่ครับยืนใส่กับคนกับพิษแล้วครับ
ครับพูดแล้วครับควายแม่มิดเลยครับโอ้ย พลอยชมพู่นะครับถือว่าเป็นควายที่ ทรงลูกเก่งนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ
ไม่ค่อยจะอะไร
เรียกว่าที่เด็ดเลย ลูกชายเพิ่นรุ่งเพชรนะครับ
อะไรจ้ะ
ผมว่าควาย
เย็นนางงามกันนะ
ดอนนะครับ เพศเมียนี่ก็ ตัวหนึ่งแหละครับในประเทศไทย <laughs> ตัวนี้นะครับใหญ่แห้งครับเดี๋ยวนี้ พี่กรุงเลี้ยงดีครับ ตอนนี้เพิ่นท้องท้องเจ็ดเดือนนะครับ
เอามาใกล้ๆมันจะ ได้เลยจ้ะ
โอ้ยครับพี่น้อง
พอยืนนางงามกันนะ
โอ้ผู้ใดสนใจอยากเขามาเบิ่งนะครับของใหญ่นะครับ แม่นบ่ได้ซื้อได้ขายกันนี่ก็เขามาเบิ่งผมว่า คักครับตัวนี้คักนะครับ ใหญ่ขึ้นหลายเพราะว่าผมบ่เห็นโดนนะครับผมบ่เห็นโดน บ่เห็นเขามาเบิ่งตอนเพิ่นออกใหม่ๆเนาะพี่กรุงเนาะ
จุงมาพี่ จุงเฉียดมัน
เขามาเบิ่งตอนออกใหม่ๆก็ประมาณ
แม่มัน จุงมาทางแม่หยุด
สิบเดือนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์อยู่ตลอดนะครับ นี่ครับโอ้ยเบิ่งแม่ก็งามเบิ่งลูกก็หล่อครับ เบิ่งซอยกันครับพี่น้อง <laughs> หาหม่องตีซอยกัน
นั่นแหละจ้ะ อย่ายกสูงหลายยกสูงหลายเจ็บดังมันเพิ่งสนเข้า
<laughs> ไปค่อยหน่อยนะครับเพิ่งสนเข้าได้
ครับ มันก็สนเข้า
เดือนสองเดือนเพิ่งสนได้เดือนเดียวได้เนาะเขาคุยกัน
ครับได้เดือนหนึ่งครับ
ครับเนี่ยครับ มีโอกาสได้ไป คิดว่าสิได้ไปโชว์ให้พี่น้องได้เบิ่งบ่ครับ
ไปอยู่ครับให้เพิ่นใหญ่กว่านี้จักหน่อยก่อนครับ
ครับลูกชายเพิ่นเนาะ
ครับ
ให้เพิ่นใหญ่กว่านี้จักหน่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวแม่เพิ่นก็ใกล้คลอดแล้ว
ให้เพิ่นใหญ่กว่านี้จักหน่อยก่อน ครับใกล้แล้วครับได้เจ็ดเดือนแล้วเจ็ดเดือนกว่าแล้วครับ
นะครับ ครับ อืมนี่ครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้พี่น้องได้ชมกันทั้งโตอยู่ในท้องเดี๋ยวก็ใกล้คลอดแล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็โตลูกชายเพิ่น
ครับ
ผมว่าจักหน่อยก็ซัดขึ้นซัดขึ้น
ครับ
นะครับน่าสิตั้งตาเร็วนะครับ จะฝากติดตามเนาะลูกชายเพิ่นชื่อว่าไงครับ
ซื้อเพชรชมพู่ครับ
เพชรชมพู่กับพลอยชมพู่
ครับ
ลูกลุงเพชรนะครับเพชรชมพูนะครับฝากติดตามนะครับตัวนี้ถือว่าอนาคต
ครับ
น่าจะมีโอกาสได้ ใส่พันธุกรรมดีๆนำกันนะครับตัวนี้
ครับ
เดี๋ยวจะพาชมควายในคอกต่อนะพี่กุ้งเนาะ
ครับ
ครับผม ครับผมตัวนี้ก็จะเป็นควายสาวนะครับ
ครับ
ตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับพี่กุ้งครับ
ตัวนี้ชื่อว่าเพชรพญาครับ
เพชรพญา
ครับ
เพื่อนเป็นสายอะไรครับตัวนี้
เอ่อเป็นลูกเบิ่มพันล้านครับเป็นลูกสาวเมขลาครับ
โอ้เป็นลูกสาวเมขลา
ครับ
เมขลาก็เป็นลูกแก้วฟ้านะครับเมขลาก็เมื่อก่อนก็อยู่กับผมเนาะ
ลูกแก้วฟ้า ครับเมื่อก่อนว่าหูว่าอันน้ำในหอยแล้วครับผมเลยอยากเก็บ
ก็
อนุรักษ์ไว้นะครับ
ครับเมื่อก่อนก็ไปผสมจริงกับเบิ่มพันล้านอยู่กับทนายเยี่ยมนะครับเมื่อก่อนเบิ่มพันล้านอยู่ขอนแก่น
ครับ
นะครับผมไปผสมจริงก็ ติดทองแล้วก็ขายขายติดทองไปนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็มาอยู่กับพี่กุ้งพี่กุ้งตามเก็บมาเบิดเลย
ครับ ครับผมว่าเป็นเดือนไว้ในห้อยเก่าผมเรียนเก็บไว้ไหมครับใหญ่หลาย
ครับ ตัวนี้โอ้ทรงสูงยาวนะครับสไตล์คล้ายๆแม่เพิ่นเพราะว่าเบิ่มก็ยาวอยู่แล้ว
<coughs> สูงเงาครับ
แก้วฟ้าก็ยาวอยู่แล้วนะครับบวกกันทั้งพ่อทั้งแม่นะครับ
ครับ
เพิ่นได้จักปีครับตอนนี้
ตอนนี้นาที่ สองปีกว่าแล้วครับแขวเพิ่งรุดไหมครับ
สองปี
ฟันฟันฟันนั่นแท้คู่หนึ่งเพิ่งรุดครับ
ครับฟันฟันน้ำนมเพิ่งหลุด
ครับฟันน้ำนมเพิ่งรุดเขาก็ได้แขวคู่หนึ่งครับ
ครับผม นี่ครับพี่น้องเอาแต่ของงามนะครับพี่กุ้งเอาบ่งามบ่เลี้ยงครับอยู่เขตนี้นะครับ โอ้สูงนะครับสูงค่อยยังบ่เต็มสามปี
ครับท่านได้เต็มครับ
สองปีกว่า สูงประมาณเท่าไหร่ครับตอนนี้
เอ่อร้อยห้าสิบกว่าครับ
ร้อยห้าสิบกว่า
ครับ
โอ้ย ผสมยังครับตัวนี้
ตัวนี้ผมผสมมังกรหยกแล้วครับ
ผสมมังกรหยกก็คือผสมสาย
ครับผสมแต่อันฟันน้ำนมผมครับ <laughs> ครับผมผสมสายเงินอุทัยไป
ผสมสายเงินอุทัยไป ก็มีสายแก้วฟ้า
มีสายแก้วฟ้า
สายเบิ่มพันล้าน
สายเบิ่มพันล้านครับ
แล้วก็ใส่สายเงินอุทัยเข้าไป
ครับ
เป็นสามสายแล้ว
เป็นสามสายแล้วครับ
อยู่ในตัวลูกเพิ่นนะครับ
ครับ
กะจักเดือนแล้วครับตอนนี้
ตัวนี้ท้องแปดเดือนแล้วครับ
ท้องแปดเดือนโอ้ใกล้แล้วเนาะ
ครับ ผมผสมเต้นน้อยๆลองเบิ่งไหมครับเขาเจ้าว่าผสมน้อยนี่มันสิใหญ่บ่ผมเลยลองเบิ่ง
<laughs> บ่เหลือใหญ่คือเก่า
ใหญ่คือเก่าครับ
กล้วยมันสิใหญ่เนาะ
ครับใหญ่คือเก่า
ครับแสดงว่าผสมไล่ๆกันกับพ่อชมพู่
นะครับ ครับผสมได้ไล่กัน
ครับ ประมาณร้อยเท่าไหร่ครับสูงร้อยห้าสิบกว่า
ตัวนี้ก็สินาประมาณร้อยห้าสิบสี่ห้าสิบห้าแล้วครับตัวนี้
ครับ สูงยาวนะครับ ตัวนี้สูงยาว ถือว่ากะเด็ดคือกันครับ เป็นควายสาวนะครับ เป็นแม่สาวนะครับ
ครับ
พึ่งทองแรกนะครับ พี่กุ้งบ่ปั่นพี่น้องเพิ่นไปเลี้ยงนั่นบ่ครับ
เออถ้าพี่น้องอยากได้ก็จะมาเบิ่งคุยกันเบิ่งตัวจริงรถครับ
คุยกันได้
คุยกันได้ครับ
ครับ เขามาคุยกันได้นะครับอยู่นี่พี่กุ้งเรามักของงามนะครับคันพี่น้องมักของงามคือกันเนาะคันมักคือกันนี่ต้องเข้ามาเบิ่งครับพี่น้อง
ครับ ครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มที่พัฒนาควายเลี้ยงควายนี่คัดควายนี่ ถือว่า โอ้ผมว่าจัดผู้หนึ่งแหละครับ แถวเสลภูมินี่
ครับ
ครับผมตัวนี้เขามาท้ายในคอกนะครับ มันติดหมูนะครับ ดึงบ่ออกแล้วมันค่ำแล้วนะครับตอนนี้
ครับ ครับ
มืดแล้ว
ครับ
อันนี้ปรับแสงในคอกให้มันสว่างขึ้นเนาะครับเนาะ
ครับ
นี่ก็เกือบสี่หกโมงแล้วนะครับพี่กุ้งก็ได้อ้าวตัวนี้ท้ายในคอกครับพี่น้องได้ชมกัน ตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับพี่กุ้งครับ
ตัวนี้ซื้อไม้ครับแม่ไม้ครับ
แม่ไหม
ครับ
เพิ่นได้จักลูกแล้วครับ
เอ่อตัวนี้ได้ลูกตัวหนึ่งครับผมขายไปแล้วครับลูกเพิ่น
ลูกสองในท้องป่ะครับ
ตัวสองในท้องครับ
โอ้ตัวในท้องนี่ผสมตัวใดครับ
มังกรหยกครับ
มังกรหยกพ่อพันธุ์เฮาเนาะ
ครับผมใส่พ่อพันธุ์เขาเลยครับ
ครับผมท้องจักเดือนครับ
เอ่อตัวนี้ได้สองเดือนกว่าครับ
สองเดือนกว่าตรวจแล้วป่ะพี่กุ้ง
ตัวนี้ผมท่านได้ตรวจครับแต่ว่าผมมั่นใจว่าท้อง
โอ้แต่ว่ามันผ่านรอบแล้วมันเงียบแล้ว
ครับแต่ว่าสิตรวจอยู่ครับตัวนี้แต่ว่ามั่นใจว่าท้องแล้วครับ
ครับเพิ่นสูงประมาณเท่าไหร่ก่อน
เพราะว่าผมผสมจริง ความสูงตัวนี้ร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ
ร้อยห้าสิบเอ็ดโอ้ยมีแต่แม่ใหญ่ครับพี่น้อง
ครับ
เพิ่นเป็นลูกผู้ใดก่อน
ตัวนี้ตอนผมซื้อมานี่เพิ่นว่าเป็นหลานเงินอุทัยครับ
ครับ
บาสายเงินอุทัยกับเพชรอุดรผมเลยอยากได้
เป็น ครับ แต่ว่าโอ้ยคิงเพิ่นดีแฮงนะครับคิงดีแฮงนะครับ
ครับ อัตลักษณ์มันดีแต่ว่าครับตัวนี้
พี่กุ้งหมุนทางหน้ามาให้พี่น้องเบิ่งนะครับอุ้ยถ่ายเพิ่นเนี่ยโอ้ย
นะครับ ผมสิหันหน้า ครับ
เขาไล่ได้ก็ได้เนาะควายตัวนี้เนาะ
ครับ
เขาหน้าเขาทั้งหลังได้เบิดทั้งข้างให้งามครับ นี่ครับ อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับคันพี่น้องมักพี่กุ้งปันบ่ครับตัวนี้
ปันครับ
ปันคือกัน
ปันคุยกันมาเบิ่งโตจริงกันไหมครับผมเด็กที่ว่าจังใด
คุยกันได้ นะครับ เดี๋ยวผมสิขึ้นเบอร์โทรให้เรื่อยๆนะครับพี่น้องมักตัวใดนะครับ
ครับ
โทรมาคุยกับพี่กุ้งเบิง
ครับ
เรียกว่าอยู่นี่คัดของดีมาให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ
ครับ
ครับผมพี่กุ้งพาออกมาเบิงควายงาม
ครับ ครับ
อยู่สวนมีอีกจุดหนึ่ง
ครับ
นะครับจุดนี้ก็โอ้งามซ้ำกันกับในบ้านครับพี่น้องตัวนี้ชื่อว่าไงครับพี่กุ้งครับ
ครับ ตัวนี้ซื้อพลอยครับ
น้องพลอย
น้องพลอยครับ
เพิ่นอายุปีครับตัวนี้
ตัวนี้ได้สองปีกว่าครับ
สองปีกว่า
ครับ
ยังไม่ได้ทับเนาะ
เอ่อตัวนี้ท่านทับครับ
ยังไม่ได้ทับเพิ่นเป็นลูกผู้ใดครับตัวนี้
ลูกลุงเพชรครับ
ลูกสาวลุงเพชร
ลูกสาวลุงเพชร
โอ้ยคือคิงดีเลยครับสองปีกว่าสูงประมาณเท่าไหร่พี่กุ้ง
ครับ ตัวนี้ผมวัดได้ร้อยห้าสิบห้าครับ
ร้อยห้าสิบห้าครับสองปีกว่า
ครับ ห้าสิบห้า
ป๊าดคิงดีครับเนื้อหนังดีเนาะพี่กุ้งเนาะ
ครับ
โครงสร้างแข้งขากันใหญ่นะครับพื้นดีนะครับเบื้องทั้งหน้าเขาเนี่ยครับหน้าเขาก็เปิดดีนะครับหน้าหวานนะครับ
ครับ เขา ครับ เขาใหญ่ครับตัวนี้
โอ้ว่ามันครบอีกตัวนึงเนาะตัวนี้เนาะควายสาว
ครับ แม่กะสายอุทัยเลยครับตัวนี้อุทัยแท้ๆน้ำเฮียสินครับ
ตัวนี้ได้ได้มาแต่ทางไหนครับทางอุทัย โอ้น้ำเฮียสิน
ครับ
โอ้ย
กาแฟชาวนาลูกลุงทิพย์เพิ่นล่ะครับ
ครับ ครับผมตัวนี้โอ้ยหาหมองตีซอยกันครับพี่น้อง
อย่ากัด
ตีแต่บ่แม่นของเฮา
ครับแมนแมนที่เก่าล่ะครับอยากได้ก็มา
อยากได้ก็มาเอาไหมเนาะ
ครับอยากได้ก็มาเดี๋ยวผมสิหันทั้งท้ายให้เบิ่งครับ
อยากได้ก็มาเบิ่งนะครับพี่น้อง เอาเนี่ยครับเบิ่งของใหญ่ของงาม
ทั้งท้าย โอ้เรียกหลายเรียกหลายคำทั้งเรียกหลาย
พี่กุ้ง หมุนโชว์หน่อยป๊าดถ่ายเพิ่นโอ้ถ่ายงามจังซี่ข้าแต่พี่น้องมักพี่กุ้งแบ่งบ่ครับ
แบ่งครับคุยกันหน้าคอกด้วยครับเบิ่งให้เบิ่งตัวจริงก่อนครับเขาจะหมดราคากัน
มาเบิ่งตัวจริง มาเบิ่งตัวจริงครับพี่พี่น้องครับถือว่ามานี่ได้ชมของงามแน่นอน
ครับ ครับตะกี้ก็อยู่น้ำกันเบิดผลแล้วครับมันคอกมันมีหมักใบไหมครับทุกคนเต็ม
ครับ มันเละเนาะหน้าฝนพร้อม
ครับมันเละ
นะครับก็เลยเอามาไว้ทางสวนนะครับอยู่ติดบ้านนี่แหละ
ครับถึงงัวผมก็เลยไม่ไว้สวนก่อน
ครับเนี่ยครับของใหญ่ตัวแรกผมก็ว่ามันโอ้บ่มีหม่องฟิวเลยครับเต็มดีขนาด
ครับคนเขาก็ใหญ่ดีครับหน้าหวาน
นี่ครับลูกสาวลุงเพชรนะครับฝากติดตามนะครับ
ครับ
น้อง
พลอย
พลอยนะครับน้องพลอยครับผมครับผมนี่ก็เป็นควายสาวคือกันเนาะ
ครับ ครับ ครับแต่ว่าตัวนี้ท้องแล้วครับ
ทองแล้ว
ครับฟันฟันแท้คู่หนึ่งครับ
ซื้อว่าไงครับตัวนี้
ตัวนี้ซื้อเพชรพันล้านครับ
เพชรพันล้าน
ครับ
กับน่าจะเป็นลูกเบิ่มพันล้าน
ครับลูกเบิ่มพันล้านแม่เพิ่นเป็นสายเพชรอุดรกับปานสุรินทร์ครับ
โอ้ยเต็มดีขนาดครับตัวนี้เพิ่นท้องจักเดือนแล้วครับ
ครับ ตัวนี้ท้องได้ห้าเดือนแล้วครับ
ห้าเดือน
ครับ
ท้องพ่อใดครับ
มังกรหยกครับ
มังกรหยกพ่อพันธุ์เฮาเนาะ
ครับใส่พอพันเฮา
เพิ่นได้จักปีแล้วครับ
ตัวนี้ได้สองปีกว่าขึ้นครับ
สองปีกว่า
ครับ
ครับฟันหลุดยังพี่กุ้ง
หลุดแล้วครับ
ฟันหลุดแล้ว
ครับนี่หลุดปงห้องกระปงครับนี่
เขาก็ขึ้นกำลังขึ้น
ครับ ห้องกระหลุดบู๊ยเหลียกัด
มันคำนะครับกำลังคำ
กำลังคำ
เนี่ยครับพี่น้องโอ้ของงาม
หาง ครับตัวนี้แข้งขาอัตลักษณ์เนื้อหนัง ใหญ่หลายยอบเรียกเรียก
เต็มเลยเนาะ
ครับ
ผมว่าบ่ต้องบรรยายหลายครับควายงามนะครับพี่น้อง
ครับ เดี๋ยวผมหันทางไทยเบิ่งครับตัวนี้ เดี๋ยวพี่น้องสิบ่เห็น
ต้องเบิ่งทุกมุมครับ
ครับทุกมุม
เบิ่งได้ทุกมุม
เดี๋ยว
นี่ครับพี่น้อง
เรียกกัด
ดีดแหน่จักหน่อย
ดินเนี่ยจักหน่อยครับ
โอ้ยควายงามใครอยากได้ควายงามเด้อพี่น้องผมว่าบ่ต้องไป ทางใดไกลหรอกครับ ไล่มาไล่มาแต่ละโตนี่ งามไปหนาครับผม
ครับ
เบิ่งนำกันครับผม น้อง เพชรพันล้าน
ครับเพชรพันล้านครับ
เพชรพันล้านครับลูกเบิ่มพันล้าน
ตัวเบิ่มพันล้าน
โอ้หนาหนาย่นย่นนะครับ ถือว่าเป็นควาย เป็นตะเลี่ยงครับเป็นตะเลี่ยงครับพี่น้อง ใครกำลังมองหาพี่กรุงแบ่งปันบ่ครับ
แบ่งปันครับ
แบ่งปันคือกัน
เบิ่งโตจริงจังคุยกันเลยครับ
ครับโทรเข้ามาหาพี่กรุงได้นะครับ
ครับ ครับ
อยู่นี่เรียกว่า รวมของงามนะครับอยู่ที่เสลภูมินะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ครับ
ครับผม นี่เป็นควายเผือกเพศเมียเนาะพี่กรุง
ครับ เพศเมียครับ
ตัวแม่นะครับผม
ตัวเมียครับ
เขาก็สนเข้าป่ะพี่กรุง
ครับมันก็สนเขาครับ
<laughs> บ่ายพอท่านเลยอยู่
บายท่านใดๆครับ
ครับเจ็บดังครับผมเพิ่นได้เดือนครับ
ครับเจ็บดัง ตัวนี้ได้สิบปีนึงแล้วครับใกล้สิบปีแล้ว
แต่ว่าเขาสนเข้าซา
ครับ
ตัวผู้อยู่ในบ้านกับสนซานะครับพี่กรุงจะสนให้มันในเต็มที่
ครับ ครับ
ออกนมกันยังสนเข้า
ครับ
นะครับ ซื้อว่างไดครับตัวนี้
ตัวนี้ซื้อ ยกครับ
น้องหยก
ครับ
น้องหยกแต่ว่าเป็นสีเผือกนะครับพี่น้อง
ครับเป็นสีเผือกเป็นลูกยอดเพชรครับ
ลูกยอดเพชร
ครับละเอียดฟาร์มนะครับ
ครับยอดเพชรเพิ่นเป็นลูกผู้ใดครับ
ยอดเพชรเป็นลูกสุดยอดมังกรฟ้าครับ
เป็นลูกสุดยอดที่กัน
ครับ
อืมสายเงินอุทัย
สายเงินอุทัยครับ
ครับนี่ครับยอดเพชรนี่เพิ่นเป็นควายรอนะครับพี่น้อง
ครับ
หน้าเขานี่โอ้ใหญ่นะครับ
ครับ ตัวนี้ก็กับบ้านหัวใหญ่
ตัวนี้ถือว่า ประมาณสิบเอ็ดเดือนครับ
ครับสิบเอ็ดเดือนกว่า
สิบเอ็ดเดือนกว่า
ใกล้แล้วครับ
ใกล้เข้าขวบนึงแล้ว
ขวบแล้ว ครับ
จุดเด่นเป็นไงครับตัวนี้
ตัวนี้โอ้ ตัวนี้ แน่นดีครับตัวนี้ หมอหัวกระใหญ่เขากระใหญ่ครับ
ครับ
ตัวนี้ เผือก สีเผือก
กำลังเป็นตาฮักครับพี่น้อง
กำลังเป็นตาหักครับ
กำลังเป็นตาฮักคิงเพิ่นดีนะครับข้อเพิ่นหนาตึ๊บนะครับ
คิงดีครับตัวนี้คิงดี
ข้อปลาเข็ง
ข้อหนาครับ
นะครับ
ข้อหนาดี
สูงประมาณเท่าไหร่พี่กุ้ง
ตัวนี้ร้อยสามสิบกว่าครับ
ร้อยสามสิบบวก
ครับร้อยสามสิบบวก
ควายพึ่งสนเข้าเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับผมเพิ่งสอนเขา
จับบ่ค่อยอยู่เราเทิงแม่งเทิงเหลือกหลาย
ทั้งเลียกทั้งแมงครับ
นะครับ
ตัวนี้หมอหัวก็ดีครับ เนื้อหนังแน่นดีหน้าเอิกกว้างหน้าเอิกเปิดครับ
กันพี่น้องเข้ามากับปันคือกัน
ปันเพื่อนครับมาเบิ่งเอา
มาเบิ่งเอานะครับพี่น้อง
ว่ากันเลย
นี่ครับ
ตัวนี้ยืนเชิดดีครับ
โอ้หน้ามันสวยกระบาลใหญ่
หน้า กระบาลใหญ่ครับ
หัวหมอทอง
หมอทองครับ
ครับผมมื้อนี้พี่กรุงพาชมควายงาม โอ้งามทุกตัวครับพี่น้อง
ครับ
ถือว่าได้ชมของงามกันเต็มๆนะครับคลิปนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวให้พี่กรุงฝากฟาร์มเฮากับพี่น้องนะครับ
ครับ ครับสำหรับพี่น้องผู้อยากได้ควายไปเลี้ยงเนาะครับ มักควายเผือก หรือว่าควายดำตัวที่เพิ่นถ่ายลงในคลิปล่ะครับ ก็ให้มาเบิ่งตัวจริงอยู่คอกครับ
พิกัดฟาร์มเฮาอยู่ไสก่อนครับพี่กรุง
โอ้บ้านโนนเกษตรตำบลโพธิ์ทองอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับผม
บ้านเกษตรเจริญทรัพย์ควายไทยครับ
ครับพี่กรุงฝากเบอร์โทรครับผม
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด หนึ่ง สอง แปด สี่ ศูนย์ ครับ
ครับผมเรียกว่าเขามาหาพี่กรุงผมว่าได้ของดีของงามไปเลี้ยงแน่นอนครับพี่น้อง
ครับ ครับ ครับพี่น้องมักตัวใดก็มาเบิ่งเอาครับ
ครับผม ครับก็ฝากติดตามนะครับฟาร์มพี่กรุงแล้วก็ฝากติดตามนะครับ
ครับ
ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปดีๆนะครับ
ครับ
คลิปนายฮ้อยร้อยล้านให้พี่น้องได้ชมกันอีกนะครับผมวันนี้ขอบคุณพี่กรุงหลายๆครับ
ครับ